ลงบ่อครับวันนี้ครับผม วิ่งงานเหมาครับ หลังจากที่วางท่อระบายน้ำเสร็จก็หยุดไปเป็นอาทิตย์ครับพี่น้องฝนตก แล้วก็บุญบั้งไฟครับ นี่ก็ย้ายลงบ่อแล้วพี่น้อง โอ้นี่ไงบ่อดินเรา เป็นหน้ายาวเราจอดอยู่นี่ไงครับ ถึงบ่อเรียบร้อยแล้วก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม เดินหน้าเข้าถอยหลังเข้า ต้มเล็กต้มเป๊ะพี่น้อง นี่จะถอยหลังเข้าครับ นี่บ่อเรา บ่อพี่น้อง ด้านล่างเป็นหินครับ หน้าดินนิดเดียวครับ ตักเอาดินเหนียวไปก่อนครับ ตรงแปลงงานหมอครับพี่น้อง ลอกนาครับ อันนี้ก็ไปถมที่ เจ้าของนานี่นะครับ เจ้าของนาต้องการเอาดินนาตัวเองครับไปถม วิ่งไกลหน่อยครับพี่น้อง หมอน่าจะประมาณสามร้อยกว่าเที่ยวครับ ดินแห้งครับ สบายเลยดินแห้งอย่างนี้ครับ เล่นกับไอ้ลงร้อยเก้าห้าสองคันครับ อืม น่าจะได้ทำเครื่องใหม่แล้วแหละนี่พี่น้องดูควันครับ ควันออกก็หายใจเยอะเลยตอนนี้ไอ้ลงเรา น่าจะเปลี่ยนแวนเปลี่ยน อะไรใหม่ครับพี่น้อง ถ้าลื้อแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับพี่น้องดูควันครับ อากาศไม่ร้อนนะนี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเพราะว่าเปลี่ยนเครื่องมาก็ เกือบยี่สิบกว่าปีพี่น้องเปลี่ยนเครื่องใส่เครื่องเขานอกนะครับคันนี้ เครื่องพังเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ ก็อยู่ด้วยกันนานครับเปลี่ยนเครื่องมา เป็นธรรมดาครับเราใช้งานมันก็มีพังบ้างครับ อ้าวอันนี้เชบูครับมาซื้อดินด้วยครับคันนี้ มาซื้อดินครับ ไอ้หลงเทอร์โบครับคันนี้ครับ รถพี่ญาติกันเนี่ยพี่น้อง เป็นน้าคันนี้ นี่แหละแต่ก่อนก็ขับ รถแมคโครให้เราครับ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าซื้อมาก็ น้าชัยนี่ครับเป็นคนขับพี่น้อง พี ซี สองร้อยรุ่นห้าตูดแดงครับ หลายปีแล้วครับ มาจากนอกก็มาซื้อรถครับ ซื้อสิบล้อทำสวนอ้อยครับซื้อรถไถ เป็นเสียสวนอ้อยแล้วครับทุกวันนี้ ลากลูกนะครับคันนี้ลากลูกเลยครับ สบายเลยอยู่ด้านบน เจ้าแคทอีร้อยยี่สิบบีเรา ตักขั้นคูสระนะครับเนี่ย อันนี้ลงไม่ไกลครับ เราได้เที่ยวหนึ่งครับคันนี้จะได้สอง นี่เราอยู่หน้ารถครับ ฝนตกครับหน้าฝนแล้วดู ดอยด้านล่างเป็นหินครับไม่เป็นไร แดดออกวิ่งไปวิ่งมาก็แห้งครับ ว่าด้านล่างเป็นหินครับหน้าดินประมาณ ยี่สิบเซนนี่แหละ เราเดินหน้าเข้ามาครับรอบนี้ รถแมลงไม่กล้าเข้ามาพี่น้อง เราตรงไหนเราขอแมคโครนี่ไหม มุนไส้มุนขวาอยู่ไหม โอ้ ต้นไม้พี่น้องเลี้ยวไม่ได้ครับ บุลมออกรถต้นนี้เกะกะ โอ้ มามาพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ทีนี้ ไอ้หลงล้วนๆครับวันนี้ไอ้หลงสามคันครับวันนี้ ไอ้หลงล้วนๆเลย เซียนเหมืองทั้งสองนะครับนี่ เซียนเหมืองนะครับนี่เหมืองแม่เมาะครับนี่ ผ่านเหมืองแม่เมาะมาแล้วครับ นี่ครับ เรื่องไอ้ลงนี่ยกให้เลยครับผ่านเหมืองมาแล้ว เซียนเหมืองเซียนเหมืองครับนี่ เหมืองแม่เมาะ บ้านผม สิบห้าคันครับสิบล้อไปวิ่งอยู่เหมืองแม่เมาะครับ ตั้งแต่ปี สามสี่สามห้านั่นครับพศ สิบห้าคันครับบ้านผม ไปวิ่งอยู่เหมือนแม่เมาะ ฟองสบู่แตกครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยสิบห้าคันครับไปพร้อมกันหมดเลยครับปีนั้นฟองสบู่แตก งวดแต่ละคันเหลือไม่เยอะนะครับ บางคันก็เหลือแค่แปดหมื่น สองแสน ครับ ฟองสบู่แตกครับ ลงมาบ้านครับมาวิ่งกับผมนี่แหละมาวิ่งกับเฮกเตอร์คนปู่นี่แหละพี่น้อง สิบห้าคันครับเฮกเตอร์คนปู่ตัก นี่ เซียนเมืองนะครับแต่ก่อน ลงมาพี่น้อง วิ่งอยู่บ้านกวดครับไปมาถูกยึดไปทีละคันทีละคันทีละคันครับ แต่ก่อนเจริญศรีครับ อยู่อุดรนี่ครับผม รถเต็มลานเจริญศรีครับไม่มีที่จอด สามคันครับไอ้ลง